ประธานในพิธีนะคะจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดรู
ในนามของข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า มีความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที และความจงรักภักดีอย่างพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างบาประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทรงพระเกษมสำราญ พระพลานามัย
ผ่านมาค่ะนะคะ ค่ายทหารทั้ง 22 ค่ายนะคะก็จัด ครบ 70 ปี พร้อมกันทั้ง 22 ค่ายค่ะ โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ของเราก็เป็นประธาน
ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ทุ มิ
ครับเดี๋ยวสวดคาถาจุดเทียนชัยด้วยนะครับ
เทเทตุเมอนุรักขันตุอาโลขเยนะทุเขนะจะสุปะพยัญชนะสัมปันนังปัสุมีสีพระลมหิตวราทิวันไกลนะชัยยะชัยยะ สังฆโยคาเดองค์เท ปานิก อัศบดี ส่งโซพิยาพรมันไปตุลัตนาลังลองลงไปลองยังยังจิรดันเชิญเทพิยดาน พยักตาตานังลังอานลงลาโทมิกติมรังมนทรงโพชสารเวทยานของขอทิวาอาตมะเป็นผู้มาจึงขออัญเชิญเทพยดาท่านนั้นจงเจริญด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
เทวาจะพร
ตามิปิมุญมิยามิปฏิโกอนุวาหาส
วันอังคารนะครับ ขอตั้งจิตน้อมใจบูชาเทพธิดาพระอังคาร ขอพรให้ครองเรือดวงชะตาของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและจงช่วยคุ้มครอง ป้องกันให้จงมีความสำเร็จสมความปรารถนาขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองข้าวน้ำทองป้องกันให้ดวงชะตาของเรา
จะมาตังวะเรตุอาโลกเยนะตุเขนะยายิมายะ
เราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วจงช่วยคุ้มครอง
ยาภาริสกาสังวาหาสา ทัน รัศมิแม่ตินามัสเมตัง กะโล เทวะข้าแด่องค์พระพุทธอุดมรังสีเขียวแผ่จีนรังยาจำรัตนปนาเวโกเนตังเวโกเนมาลพุทธกาละวันอามิเยนาวามะ
ของนครศรีธรรมราช
สวัสดิกัมลาลาโกเนบะตะแสนิเจยหิตะปิตะปะกามิยตะปะปัญญาได้เดือดร้อนอารมณ์ลานพุทธเทว นิพพานโสภินันตยินาเวนานานิคนพนานาต้องสร้างเช้า
ให้คุณนายเข้าก่อนเลยขอให้เป็นเสาหลักของบ้านของเมืองสืบต่อไปนะ
ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นทุกท่านจงเจร
อวยพรช่วยสร้างเรื่องธงชัยให้สำเร็จสำเร็จ
ิญโดยสีสันวานองค์พุทธวานพระขอนมัสการคำนำฟังวิชาฟังธรรมังจงมีจิตตั้งตาฟังรักษา
เอาละเดี๋ยวรัฐมนตรีคลัง
ปราศจากสัพพะทุกข์สัพพะ
หลังธงชัยแล้วจะแจกน้ำพุทธมนต์นะฮะ
ที่ 4 โรงเรียนอนุบาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
นะครับ
เต